สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เรากลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันนะครับเหมือนเดิมนะครับจะสังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยพรีวิวถี่มากนะครับก็สามรุ่นติดละวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่สี่นะครับก็เนื่องจากผมห่างหายจากการพรีวิวไปนานนะครับก็อยาก มีหลายรุ่นที่มันอยากทำการพรีวิวก็เลย พยายามขยับขยับมานะครับให้มันติดติดกัน วันนี้ก็เป็นรุ่นที่สี่นะครับติดกันรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับเป็นเป็นแบรนด์ไทยนะครับรอบนี้เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมทำการพรีวิวมามาแล้วสอง สองรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแบรนด์นั้นก็มีชื่อว่า RETH นะครับ RETH นะครับ อาร์ อี ที เอช นะครับ เป็นแบรนด์ไทยนะครับที่น่าสนใจแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งผม เคยพูดไว้ก่อนแล้วว่าผมสิ่งที่ผมชอบในแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยคือเรื่องของของการตัดเย็บที่ งานเนี่ยออกมามัน มันมีความเป็นมาตรฐานนะครับมีความ เนียบนะครับของมันนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่านะครับใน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 เงินที่จ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า รอบนี้รุ่นนี้นะครับแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงบ้างนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันนะครับจาก เรื่องของการตัดเย็บนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นการตัดเย็บแบบใหม่นะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่ว่าใหม่มากๆขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการตัดเย็บที่ RETH ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็คือรอบนี้จะเป็น Roll Finger นะครับ เรียกว่า Roll Finger Quadra นะครับคล้ายๆเอ่อเหมือนกับ Roll Finger Quadra ของตัวของ เค เอ นะครับก็คือถามว่ามันต่างยังไงนะครับก็เห็นว่าเป็นอ้าวนี่มัน Roll Finger เหมือนกันนี่นะนะครับ แต่ว่า <coughs> ผมให้ดู Roll Finger ตัวก่อนนะครับ ปกติแล้ว Roll Finger จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงปลายนิ้วนะครับก็จะเป็นโค้งๆนะครับ Roll Finger ตัวนี้นะครับปลายนิ้วจะเป็นตัดปลายนะครับ อ่ะ ถามว่ามีข้อดียังไงนะครับทำไมต้องทำเป็นตัดปลายนะครับก็คำตอบก็ง่ายๆนะครับ เนื่องจาก รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็มี Finger Safe นะครับ เรื่องของ Finger Safe เนี่ย มันเวลาเราใส่ Finger Safe นะครับถ้าเป็น รุ่นของ Roll Finger ในในรุ่นก่อนๆนะครับเวลาเราใส่ Finger Safe นะครับมันจะพอมาถึงสุดเนี่ยมันจะติด ขอบนิ้วนะครับอาจจะเป็นการมันจะทิ่มทิ่มตรงส่วนของนิ้วตรงปลายเนี่ยทำให้หนึ่งก็คืออ่า มันมันไม่ใช่ที่อยู่ของมันมันก็จะไม่ ไม่ค่อยเอ่อ เหมือนกับว่ามันจะมีโอกาสขยับได้สูงนะครับแล้วก็อาจจะ ทิ่มตรงตรงปลายเนี่ยบ่อยๆมีโอกาสทะลุออกมาได้นะครับ ทีนี้พอเราทำการตัดปลายนะครับส่วนของเหลี่ยมๆเนี่ยมันจะชนกับตรงปลาย พอดีแล้วมันก็จะหยุดอยู่อย่างนั้นนะครับก็คือถือว่า อ่ามันทำมาเพื่อเพื่อ เพื่อถุงมือที่เป็น Finger Safe นะครับ โดยเฉพาะนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัว ตัวการตัดเย็บจะเป็น เอ่อ Rofinger Quadra นะครับ แล้วก็มี Wrap Over นะครับ พันนะครับ ครึ่งนิ้วหัวแม่มือนะครับ พันรอบมานะครับ ก็ ในส่วนของหลังมือนะครับ ก็จะเป็น โฟมนะครับ New Basic นะครับ หนา สาม มิลนะครับ มีโลโก้ตัว R เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นพิมพ์เดิมนะครับ ไม่มีความไม่ไม่แตกต่างอะไรนอกจากเรื่องของ อสีที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนนี้กำแบนิ้วได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า ฝ่ามือนะครับ โฟมที่ใช้ก็เป็น Giga Grip นะครับ เหมือนตัวเก่านะครับ ตัวเดิมเป็น Giga Grip หนา สี่ มิลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ Giga Grip เหมือนกันนะครับ โดย โดย โดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะดูแบบไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ แต่มันมันยังมีบางส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เช่น ในส่วนของ Finger Safe นะครับ Finger Safe นะครับ ช่องใส่ Finger Safe ตัวนี้นะครับ จะทำมาแบบ ให้มีให้เป็น Velcro หรือตีนตุ๊กแกนะครับ ยาวจากนี่ถึงโคนตัว R นะครับ โคนตัว R เนี่ยก็คือยังไม่ยังไม่สุดมาถึงนี่นะครับ รุ่นก่อนจะยาวถึงสุดเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ดูนะครับ อันนี้คือรุ่นก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เปิดได้สุดนะครับ จากฝ้าหนึ่งถึงอีกฝ้าหนึ่ง รอบนี้นะครับ ทำให้แกะได้ถึงแค่ตัวโคนตัว R ตรงนี้นะครับ ก็คือ อมีการ ขยับมันนะครับ ถามว่า มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ในการเขาเรียกว่า ใส่ Finger Safe เข้าไปครับ ถ้าเราถ้าเราเหลือเนื้อเนื้อที่ให้มัน มากเกินไปนะครับ Finger Safe มีโอกาสขยับได้มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการล็อกมันในระดับหนึ่งก็คืออาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ มันจะช่วยได้ดีขึ้นขนาดไหนต้อง ต้องเอาไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยว สำหรับ ส่วนข้อมือเหมือนเดิมนะครับ เป็น strap นะครับเป็นโฟมนะครับ Velcro นะครับ หรือตีนตุ๊กแกนะครับ พันหนึ่งรอบนะครับ อ่ะเรามาดู ความรู้สึกนะครับในการ ใส่ก่อนนะครับ ข้างนี้นะครับเป็นข้างที่มี Finger Safe นะครับ ถือว่า ความกระชับนะครับ ผมชอบ นิ้วแบบนี้นะครับ ถามว่าชอบมากกว่า Rofinger ปกติไหมก็ ถ้าถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Finger Safe นะครับ ผมว่าผมว่ามีอ่ามี อ่าเป็นการตัดเย็บแบบแบบ Quadra เนี่ย ผมว่าค่อนข้างเหมาะนะครับ ก็คือมันมันจะรู้สึกพอดีมากนะครับ อ่า ส่วนข้างนี้นะครับ ไม่มี Finger Safe นะครับ ส่วนที่เป็น Finger Safe ก็ จริงๆผมแนะนำว่า ในในเรื่องของความกระชับนะครับ ถ้าใครเป็น ใครไม่ชอบ Finger Safe นะครับ ผมว่าสามารถขยับลงได้เต็มๆหนึ่งไซส์นะครับผมผมลองใส่เบอร์แปดดูแล้วแบบไม่มี Finger Safe นะครับถือว่ากระชับดีมากนะครับคนชอบกระชับนะครับผมว่าขยับลงไปได้เพราะมันเป็น Roll Finger นะครับ โอเคนะครับด้านนี้มี Finger Safe นะครับ ตัว Finger Safe เนี่ยถือว่าป้องกันได้ดีนะครับไม่นิ้วไม่ไม่หักไปข้างหลังง่ายนะครับความยาวของฟิงมันค่อนข้าง ยาวมาจนถึง ส่วนที่มันดามนิ้วเราได้ดีนะครับก็ สีในกล้องนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเพี้ยนไปนิดนึงนะครับดูจริงๆแล้วผมว่าออกสวยผมว่าเขียวเหลืองแบบค่อนข้าง ใครนึกถึง ริลาคุมะนะครับคุมะนะครับ น่าจะชอบสีนี้นะครับก็ ผมว่า ใครมีแฟนชอบคุมะเนี่ยเสร็จแน่นะครับอาจจะโดนจับมาใส่คู่นี้นะครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับสำหรับเรื่องของ ความกระชับ ความรู้สึกนะครับในการ จับบอลผมว่า มันหนาครับมันมันเป็นโฟมที่เน้นหนานะครับ ก็ถ้าใครชอบ ถุงมือแบบหนานุ่มนะครับ ความรู้สึก อาจจะ เขาเรียกว่า เน้นป้องกันอาการบาดเจ็บอะครับใส่อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าเหมาะนะครับแต่ถ้าใครใครที่ชอบถุงมือที่ มีความ เขาเรียกว่าบางในระดับหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกรู้สึกถึงถึงตัวตัวของลูกบอลได้มากขึ้นตัวนี้อาจจะอาจจะยังไม่ใช่แนวของของเรานะครับ ถุงมือนะครับเนื่องจากมีสารเคมีนะครับ ที่เคลือบ โฟมตัวโฟมอยู่เพราะฉะนั้นควรจะทำการ pre-wash ก่อนเล่นนะครับเพราะว่านี่นะครับไม่ได้ซักก็ ก็จะยังไม่ ยังไม่หนึบเท่าที่ควรนะครับ แต่สำหรับโฟม Giga Grip นะครับของยี่ห้อนี้ก็คือได้รับเคยผ่านการ test มาแล้วผมผมกล้าการันตีว่า ครับหนึบ เป็นเป็น Giga Grip ที่ที่ที่หนึบในระดับที่ดีนะครับ โอเค นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับก็คือสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นราคาที่ โอ้น่ารักมากนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่าทำมาจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ย คุณหยกเนี่ยผลิตเอาความ เอามันนะครับคือไม่ได้เอารวยนะครับก็ อยากให้ ผู้ใช้ได้ลองใช้ถุงมือในหลายๆในหลายๆแบบในหลายๆในหลายๆการตัดเย็บแล้วก็โฟมหลายๆแบบให้ลองเปลี่ยนๆกันไปดูนะครับ กำไรอาจจะไม่ได้หวังมากก็ ผมว่าผมว่า เป็นรุ่นที่น่าสนใจผมว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าถูกถูกไปนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าแต่ว่าถือว่า คือใครถ้าใครชอบถุงมือแบบ แบบนี้นะครับแนวนี้สีใช่ลายใช่ ผมว่าไม่ต้องลังเลนะครับผมว่าจัดเลยนะครับส่วนอ้อส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เขาปรับปรุงนะครับก็คือเรื่องของ ข้อมือนะครับในรุ่นก่อนนะครับตรงส่วนฝ่ามือเนี่ยโคนฝ่ามือเนี่ย มีการเย็บที่ที่ค่อนข้าง มีปัญหานิดนึงนะครับก็คือมันรุ่นก่อนเนี่ยผมผมลองมารุ่นสองรุ่นนะครับ ตรงข้อมือเนี่ยโคนฝ่ามือมัน ได้มันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับแต่ตัวใหม่นะครับผมลองมา หลายตัวละไม่ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของด้ายตัวตรงตรงโคนข้อมือเพราะฉะนั้น ตัวนี้มีการแก้ไขในจุดที่ที่ที่มีปัญหาแล้วก็มีการต่อเติมนะครับในบางส่วน เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมว่าถึงวันที่โพสต์ คลิปนี้นะครับร้านผมน่าจะไม่มีแล้วก็ลองไปหาร้านอื่นนะครับผมน่าจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่คู่นะครับก็ยังไง อย่างที่บอกก็คือผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำพรีวิวหวังขายนะครับเราเรามาดูด้วยกันว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับไซส์เก้าใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับมี finger safe แต่ถ้าใครไม่ใส่ฟิงนะครับ ผมว่าสามารถขยับลงไปแปดได้ถ้าต้องการความกระชับนะครับก็ลองดูแล้วกันครับว่าว่าแบบไหนเป็นแบบคุณนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับชอบกดไลค์นะครับยังไงก็ subscribe กันด้วยเดี๋ยวผมจะน่าจะได้เปิด แฟนเพจ Facebook ใหม่สำหรับสำหรับคลิปพรีวิวโดยเฉพาะนะครับจะได้กลับจะได้เข้าไปดูกันได้ง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องค้นหาไกลว่ามันไปอยู่ตรงไหนบ้างคลิปต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ